อ่าก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ เราก็ยังอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตีลีกกันต่อนะ อันดับพี่ล่วงมา แล้วอยู่ที่อันดับโล่ทอง อันดับสองเนาะ โอ้โห เผลอแป๊บเดียวล่วง แรงเลยอ่ะ แต่ห่างอันดับหนึ่งไม่เท่าไหร่ไปเดี๋ยวเราไปตีกันต่อเลย ชีวิตต้องสู้นะครับ อยากจะได้เจ้าสไปโนก็ต้องสู้เนาะ เท่าที่สังเกตนี่เจ้าสไปโน Gen สองนี่เป็นที่ต้องการของหลายๆคนนะ คนเก่งๆเข้ามาสู้กันเพียบเลยไปเดี๋ยวเราไปรอบแรกกันนะครับ รอบแรกก็รีตัวมาแล้วนะครับมา ปึ๊บชุดแรก อันนี้ชุดน่าจะเก่งสุดแล้วตอนนี้ไป ถ้าชุดเก่งสุดแพ้ก็เศร้าเลยนะครับนะ ขอให้เจอคนที่ สูสีแล้วกันมา โอเคตัวแรกไม่แพ้ทางกันโอเคเลยมา ปึ๊บ เลือดเขา สองพัน กว่านะมา เราเริ่มก่อนเราก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ เขามีสอง มีสองแล้ว ยังไง มีสองแล้วตีเลยปังโอเค ไม่ตายนะไม่ตายนะ อ่า เขาตีเลยใช่ไหม เราตีเลยไม่ตายนะเราสละชีพไปนะตัวนี้ไป เขามีสอง มีสอง แล้วยังไงเราชาร์จมาแล้วสามแต้ม ตีเลยไหม เขาเก็บนะ เขาเก็บเราก็ต้อง ชาร์จสี่ที่เหลือไปตีเข้าไปหนึ่ง ไปปังตอดนิดนึงโอเค ตอนนี้เขามีสี่ แต่ละตัวของเขา เดี๋ยวถ้าเกิดตัวนี้เราตายนี่เราต้องเปลี่ยนนกลงมาโอ้โหแต่เขาเปลี่ยนตัวก่อนเลยอะ แล้วเขาก็ตีหนึ่ง ปังอือหือ มาเราตัวนี้ลงมา เราก็ต้องจัดการตัวนี้ก่อน ปึ๊บ โอ้โห มา โอ้โหแล้วเขาไม่ป้องกันด้วย ปังเรียบร้อยตัวแรกเขาไปนอนอ่ะ เขาเอาไปชาร์จเนาะ โอ้โหชาร์จถึงสอง ไม่เป็นไรเขาตอนนี้เขามีหกนะ เขามีหก แล้วเขาก็ตีมาห้าเขาเหลือหนึ่ง ปังไปนอนอย่างง่ายดายเลย มา ตัวสุดท้ายนกของเรา ต้องเก็บครึ่งบกครึ่งน้ำเขาสองตัวนะเขาเหลือหนึ่ง เขาเหลือหนึ่ง เราก็ต้องป้องกันถึง ต้องป้องกันสาม แล้วก็ชาร์จหนึ่งไป โจมตี โอ้โห ปัง เรียบร้อย เมื่อกี้เขาเหลือหนึ่งเขาเอาไปชาร์จนะ เนี่ย เขาไปชาร์จเป็นห้าแต้ม ดีนะที่เราตัดสินใจมาป้องกันสามนะ มีห้าแต้ม โจมตีมาหมด อืม เขาโจมตีแค่สาม ปัง อ่า โอเค ไป ฟึบ เข้าสี่ก็ นอนสิครับ โอเค ชนะไปนะครับสำหรับรอบแรก เออ ได้เลื่อนแรงค์ไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันก่อน ปึ๊บ เลื่อนไหม โอเค กลับมาอยู่ที่ระดับโล่เพชรนะ อันดับที่ เก้าสิบหก นะครับ โอเค ยังรักษาระดับไว้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวรับของรางวัลที่ดีขึ้น ไป ปึ๊บ ฟืบ ได้ เอ้ย เลยไปนิดเดียว การ์ดสไปโน อื้อหือ เลยไปหน่อย แรงไปหน่อย โอเค ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู ปึ๊บ ไป เดี๋ยวเราไปต่อรอบสองกันเลยนะครับ รอบสองก็ จัดตัวเก่งมา ปึ๊บ มา แล้วก็ต้องครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็อินโดมินัสเล็กไป รอบสองของคลิปนี้นะ มา โอ้โห เขาจัดนกมาสามตัวเลย เยี่ยม จัดอย่างนี้เยี่ยม มา ดูแล้วครึ่งบกครึ่งน้ำเราเนี่ยจะต้องไปสละชีพ นะครับ ตอนนี้เขามีสอง อือหือ มา เลือดเขาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้เขามีสอง แล้วเขาก็เก็บนะครับ ตอนนี้เรามีสาม เดี๋ยวเราเปลี่ยนครึ่งบกครึ่งน้ำมาสละชีพเพื่อแต้มชาร์จเลยนะครับ แล้วก็ อืม ชาร์จสองไป อ่ะ เมื่อกี้เขาไปป้องกันนะ ตอนนี้เขามีสอง มีสองแล้ว มีสองแล้วยังไงครับ มีสองเขาโจมตีหนึ่ง ยิ่งเยี่ยมเข้าไปใหญ่เลย โอเค เรายังไม่ตาย เราก็มาชาร์จต่อ ชาร์จสี่ ที่เหลือโจมตีไป ตอดนิดนึง ไม่เข้า เขาป้องกันหนึ่ง ปัง ไม่เข้าติดบล็อก ตอนนี้เขามีสาม มีสามแล้ว โจมตีสามเยี่ยม ปั๊บปั๊บ ปัง เราไปนอน โอเค แต่แต้มเขาหมดนะ เราเก็บตัวนี้ก่อน อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ต้องป้องกันตัวต่อไปไว้หน่อย ปึ๊บ แล้วที่เหลือก็ชาร์จไป ไปนอนก่อน เจ้านกตัวแรกของเขา ไปนอน ตัวที่สอง เป็นนกเหมือนเดิมมา แต่คนละพันกันนะ มีสี่ โจมตี ไม่โจมตีเลย ไปทำอะไรไม่รู้ เราก็ชาร์จ ชาร์จ หมดเลย แล้วไปโจมตี อืม ไม่เอา ไม่เอา เราเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวแล้วก็ชาร์จหมด แล้วไปโจมตีดีกว่า อ่า มา อื้อหือ ไม่เข้าเขาป้องกันสอง ปึ้ง ปึ๊บ เขามีหก มีหกแล้ว โจมตีหมดไหม โจมตีมาห้านะ โจมตีมาห้า ปั้ง เรานอน อื้อหือ โอเค เราลงมาด้วยแต้มแปด แต่เราชนะทางสองตัวอยู่ เมื่อกี้เขาเหลือหนึ่งใช่ไหม ต้องตีเผื่อไว้หน่อย แล้วก็ต้องป้องกัน อื้อหือ โอเค ป้องกันถึงสามอะไป ปัง ว่าแล้วเขาเอาแต้มไปชาร์จนะ ดีนะที่ป้องกันสาม เนี่ย โอเค มา มีห้า โจมตีมาหมดก็ไม่เข้า ภาวนาให้เขาโจมตีนะ เขาโจมตีสาม ปัง ไม่รู้เขาเก็บไปทำไมนะ อืม เราก็ต้องป้องกันสามชาร์จหนึ่งไปก่อน สะสมแต้มชาร์จไว้ก่อน ตอนนี้เขามีสี่ มีสี่ อือหือ เขาเก็บไปอีกแล้วอ่ะ เออ ถ้าตีเลยเขาไม่ตายนะเนี่ย เราต้องป้องกันไว้ก่อน ปึ๊บ โอเค มา ตอนนี้เขาจะมีหก มีหกแล้ว ตีมาหมดมา ได้เวลาตีหมดแล้วครับ ตีมาห้า บังเข้าเราแค่หนึ่ง โอเค มา น่าจะได้เวลาแล้ว ปึ๊บ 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 เพียงพอ โอเค ไป ฟืบ ปัง เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับที่รอบที่สองของคลิปนี้นะ โอ้ย เหนื่อย โอเค ได้ไต่ระดับขึ้นมาอีกนิดนึง ขึ้นมาระดับที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับของโล่เพชรนะ หมุนของ ได้ซองสไปโนเลยได้ไหม ใครเคยได้ซองสไปโนเลยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ โอเค ใครโชคดีอะนะ ไปเดี๋ยวเราต่อรอบสามกันนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจัดอย่างนี้ น่าจะโอเคไป มารอบสาม ฟืบ โอเค ตัวแรกไม่แพ้ทาง ขอให้ตัวแรกไม่แพ้ทางอ่ะพอละนะครับ มา แล้วก็ โอ้โห เขาเลือดเยอะ เอ้ย พลังโจมตีเยอะ เราก็ป้องกันก่อน เขามีสอง มีสองแล้ว เขาโจมตีมาหนึ่งนะ ปั้งไม่เข้า อือหือ รอบต่อไปเขาจะมีสามแต้ม เราป้องกันสองนะ โอ้ ไม่ใช่ เขาเอามาป้องกันนะ เขายังมีสองอยู่เหมือนเดิม มีสองโจมตีสองไหม ไม่โจมตี เอาละสิ อ่า เดี๋ยวเราก็ต้อง ป้องกันสามไป โอ้ เขาเอามาป้องกันนะ คนนี้เขาก็สายป้องกันเหมือนกันนะ เขามีสามแล้วตอนนี้ มีสาม เขาโจมตีสามไม่เข้าเรานะ ปัง ตอนนี้เรามีสี่แล้ว อ้าว โจมตีตายเลยนี่นาเลือดเขาไม่ไม่มากนี่ เขาแต้มหมดใช่ไหม เออ ลืมดู โอ้โห มัวแต่จะคิดถึงแต้มชาร์จ สามแต้มก็พอ ไป แล้วที่เหลือชาร์จ โถเอ้ย ปัง ไปนอน โอ้โห ลืมเลย มัวแต่คิดในใจว่าจะชาร์จจะชาร์จ เขามีสี่ตัวนี้ มีสี่แล้ว เขาโจมตีสี่ ปัง เรานอนเลย ตัวต่อไป เขาแต้มหมดใช่ไหม เฮ้ย เราก็โจมตีได้เลยดิ อ้าว ตัวแรกตัวไป ปึ๊บ แล้วเราก็ชาร์จไป โจมตีสี่ไม่มีแต้มป้องกันไปนอน โอเค ตัวสุดท้ายนกของเขาชนะทางเรานะ เขาจะโจมตีเท่าไหร่ โจมตีหมดเลยไหม โอเค เขาโจมตีสี่ โอ้โห คนนี้เขาสายบู๊ ปัง เรานอนเลย ตัวแรกตัวเลยนะครับ อ่า อินโดมินัสเล็ก โจมตีด้วยแต้มเท่าที่มี ห้าแต้มไป ฟืบ งำงำ เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบที่สามของลีกล่าเจ้าสไปโน โอเค ปึ๊บ เก็บแต้มมาอีกนิดนึง แล้วได้ลำดับที่ ลำดับที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ด้วยคะแนน แปดร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน ไปสุ่มของเลย ซองสไปโน ต้องมาแล้ว อือหือ ได้ซองขาวนะ ซองขาว โอเค ก็ยังดี เพราะเราก็ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู ด้วย นี่ ได้ สิบห้า แต้มนะ สะสมไว้ ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย โอเค ตัวเริ่มล่อยหรอ รอบที่สี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ่อ เอากินพืชหรือนกดีนะ เอากินพืชเนี่ยแหละ เลือดเยอะดี ไป โอเค ไป จะเจอใคร ขอให้สูสีหน่อย อย่า อือหือ มีตัวแดงของเขามาด้วยอ่ะ เออเหอ แล้วดูเลือดตัวนี้ดิ เขา สามพัน กว่า ปึ๊บ เราก็ชาร์จก่อนเลย เขามีสอง มีสองแล้ว มีสองแล้ว เขาเก็บนะ เขาเก็บ อือหือ เราก็ต้องชาร์จไป ชาร์จไปก่อนกันงง เขามีสาม มีสามแล้ว ยังไง อย่าเพิ่งตี โอ้โห เขาตีหนึ่งเยี่ยม โอเค เรายังได้ชาร์จหน่อย ยังได้ชาร์จอีก โอเค ตอนนี้เราสะสมมาเป็นหก เราก็ชาร์จสี่ที่เหลือไปโจมตีเขา เข้าหนึ่งแต้มก็ยังดี อื้อหือ เข้าตีดเดียวเอง เลือดเขาเยอะมากอ่ะ เขามีสี่ มีสี่โจมตีสี่เลยไหม เก็บอ่ะ โอ้ย เราก็ชาร์จ แล้วก็ไปตอดอีกสี่แต้ม เข้าสองแต้มก็ยังดี ได้ตอดอีกหน่อยนึง โอเค โอ้โห เขาชาร์จมาหกแล้วอะ โจมตีหกเลย โจมตีหกเลย เออ โจมตีหกเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ยอมตายอยู่แล้ว โอเค เขาแต้มหมด แต้มหมด แล้ว ปึ๊บ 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 อืม แล้วที่เหลือก็ต้อง เออ ยังไงดี ชาร์จที่เหลือป้องกัน โอเค ไป ฟึบ งำเรียบร้อย ไปนอนตัวแรก ตัวที่สอง เขากินพืช ชนกินพืชเรา เขามีสี่ มีสี่ตีมาให้หมด โอ้โห เขาเปลี่ยนตัวเอา กินเนื้อมาเลยอ่ะ แล้วเขาไม่ทำอะไรด้วย เราก็ชาร์จสี่แล้วก็ไปใส่อีกสี่ เข้าสองแต้มก็ ขอตอดหน่อยโอ้โหตอดนิดเดียวเองอะ เขามีห้า มีห้า แล้ว โจมตีมาให้หมด ลุ้นให้เขาโจมตีให้หมดโอเคเขาตีห้าปั๊บปังเรานอนโอเค ตัวสุดท้ายมา เขาแต้มหมดแล้วนะตีให้ตัวนี้ตาย และที่เหลือก็ต้องป้องกันไว้ ชนะทางตัวสุดท้ายเขาอยู่เอาตัวนี้ก่อน ปึ๊บ เหลือสามแต้ม ต้องป้องกันสามไป ไปนอนก่อนตัวนี้ แล้วเดี๋ยวตัวสุดท้ายค่อยว่ากัน มา อ่ะโจมตีมาให้หมด มีสี่แต้มโจมตีมา โอเคเขาโจมตีสี่เยี่ยมชนะครับรอบนี้ ปึ๊บปึ๊บแต้มพอโอเคไป ฟืบ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโอเคครับก็ชนะไปรอบที่สี่นะครับเฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยทุกรอบที่สู้เลยนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ของเราเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหเอาแต่ละตัวลงมาพลังถือว่า สูงกว่าเราตลอดตอนนี้เจ็ดสิบห้านะอันดับเจ็ดสิบห้าอยู่ที่เก้าร้อยสิบแต้มนะ มา ได้สองอะไรไหม ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงสองร้อยนะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อรอบที่ห้าเนาะ ปึ๊บอือหือดูดิตัวหายเกลี้ยง เมื่อกี้ตัวหายนะไป เออ เข้ามาใหม่ ปึ๊บ ก็เอา อือหือเอากินพืชเลือดเยอะลงไปก่อนไปแท้งก่อน แล้วก็ ปึ๊บ โอเค ไหว หรือเปล่าไม่รู้เข้าไปว่ากันในสนาม นะครับอันนี้รอบที่ห้าแล้วเนาะ โอ้ เลือดเยอะๆทุกตัวเลย อือหือ เหมือนมีลางว่ารอบนี้จะแพ้ เขามีสอง มีสองแล้ว โจมตีเข้าเราหนึ่งนะ อือหือ แพ้รอบนี้ดูแล้วเพราะว่ามันมีนกมาแพ้ทางเขาอีกเนาะเราจัดนกมา เออโอเคไม่เป็นไร ก็จะตั้งใจสู้นะ เขามีสอง ดูดิเขาโจมตีเราเข้าเราแค่หนึ่งก็ตายแล้วอะ เขาโจมตีสองเลยนะเขาแต้มหมดปั้งเรานอนนะครับ ตัวนี้ มีสี่แต้มเขาแต้มหมดใช่ไหม เขาแต้มหมดใช่ไหมตีสี่ไปเขาก็ไม่ตาย อ่ะชาร์จไปก่อน ไปลุ้นตัวสุดท้ายเอา เขามีสาม แล้ว แล้วไง เขาตีสามเลยนะเขาแต้มหมดนะปั้งโอเค น่าจะแพ้นะตัวเดียวสู้กับสามตัวที่เลือดเยอะๆไม่น่าจะไหวนะแต่เรามีแปดแต้ม ตั้งใจสุดๆไป ตีสาม และที่เหลือก็ต้อง ป้องกันแค่ สองก็น่าจะปึ๊บ และที่เหลือก็ชาร์จไป ฟืบ ปังไปนอนก่อนตัวแรกนะครับ ตัวที่สอง ลุ้นให้เขาโจมตีมาให้หมด โจมตีมาให้หมด อื้อหือเขาโจมตีสาม ปังเหลือหนึ่งไม่รู้ไปทำอะไรด้วย อืม เหลือหนึ่งนี่ ไปป้องกันหรือไปส่งต่อกันเนี่ย อ่ะไป เราก็ต้องตีเผื่อไว้ก่อนนะครับ ปัง ตัวที่สองเขาตายนะ แต่ไม่พอป้องกันไม่พอแต้มดิเพราะเขาเอาไปชาร์จเนี่ย ห้าผลต่างสามเราตาย เออไม่พอนะและแพ้นะรอบนี้ถ้าเขาตีมาหมดอะ ซึ่งแน่นอนเขาตีมาหมดอยู่แล้วไปนอนโอเค แพ้ไปนะครับรอบนี้อืมรอบที่ห้าเนาะ ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ลองกันอีกนะเอาก็เหลือตัวที่ไม่ค่อย top form แล้ว นะครับก็เหลือเนี้ย อืมมาต่อ ปึ๊บ เฮ้ยเมื่อกี้ มีครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่โอเค ตัวนั้นพเลือดน้อย พลังโจมตีเยอะ เออเอาต้องเอาอย่างนี้นะครับโอเคไป รอบที่หกนะครับมา ถ้าชนะนี่ถือว่ากำไรเลยนะเพราะชุดนี้ลงไปนี่ไม่ได้หวังชนะนะ โอเคเขามีกินพืชสอง กินเนื้อหนึ่งเราลงไปตัวแรกได้เปรียบอยู่ โอเคเราก็ชาร์จก่อนเลย เขามีสอง มีสองแล้ว มีสองแล้วเขาเปลี่ยนตัวเอากินเนื้อลงมา เดี๋ยวเรา เปลี่ยน เปลี่ยนนกมาสังเวยดีไหม เพราะนกมันแพ้พืชอยู่ โอเค มา เปลี่ยนนกมาเพื่อสังเวยชีวิตนะ ป้องกันไว้ก่อน โอเค มา ปึ๊บ เขามีสอง มีสองแล้ว ยังไง มีสอง โจมตีไหม เขาเปลี่ยนตัวกินพืชมานะ แต่เราก็ ไม่สนแล้วไหม เราก็ชาร์จไปเลย เราชาร์จเลยดีไหม ก็ต้องชาร์จเลยอะไป โอเค เขามีสี่ ก็ลุ้นให้เขาโจมตีมาให้หมดนะ มีสี่แล้ว มีสี่แล้ว โจมตีมาสาม เหลือหนึ่ง ปัง โอเค เราไปนอนนะ แต่ตอนนี้เรามีสะสมได้มาถึงแต้มแปดแล้ว เมื่อกี้เขาเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง เราต้องตีเผื่อไปด้วย ปึ๊บ แล้วที่เหลือเราก็ชาร์จไป ปับ เรียบร้อย ตัวแรกเขาไปนอน ตัวที่สองของเขามีสี่แต้ม ก็ลุ้นให้เขาโจมตีมาให้หมดนะ เขาโจมตีสี่เยี่ยม โอเค ปัง เราไปนอน เขาแต้มหมด แต่เรามีเจ็ด มีเจ็ด แต้มหมดนะ ปึ๊บ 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 โอเค ต้องป้องกัน ป้องกันสาม ชาร์จหนึ่ง โอเค มา ฟึบ ปัง เรียบร้อย ไปนอน ตัวสุดท้ายของเขาลงสนาม ลุ้นให้เขาโจมตี สี่ ลุ้น ระทึก ตีสี่มา ตีสี่ เยี่ยม ตีสี่ อุ้ย ชนะครับ ตานี้ โอเค ปึ๊บ เรามีห้า โจมตีหมด ไป ฟืบ โอ้โห ชนะเฉย ปึ๊บ จังหวะดีมาก โอเค ชนะไปนะครับ สำหรับรอบที่หกนะ แข่งหกรอบแพ้ไปหนึ่ง ปึ๊บ ได้ไต่ระดับขึ้นอีกหน่อยนึง มา ปึ๊บ อยู่อันดับ หกสิบแปด นะ ด้วยแต้ม เก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ โอเค ปึ๊บ ไป ได้ เงินเขียวมาสิบนะดีดีดีนะครับ โอเค ไปต่ออีกรอบนึงดีกว่า เผื่อชนะ เออเหอ เหลือเนี่ยกินพืช ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็จบด้วยเจ้านก นะครับรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้นะครับก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โอเค มา ปึ๊บโอเคตัวแรกไม่แพ้ทางกันนะเขาจัดตัวเก่งกว่าเรานิดหน่อย โอเค มา เราป้องกันก่อนนะ เขามีสอง มีสอง เขาเก็บ เขาเก็บไปทำอะไร อันนี้ตั้งคำถามไว้เขาเก็บไปทำอะไร เราก็ชาร์จก่อนเลยนะครับตัวนี้ดูท่าสังเวยชีวิตนะ เขามีสอง เมื่อกี้เขาไปป้องกันนะ แล้วเขาเก็บอีกแล้ว เราก็ชาร์จสี่ที่เหลือไปโจมตี ไม่เข้านะเขาป้องกันสองปังติดบล็อก อ่าตอนนี้เขามีสาม มีสามแล้ว มีสามแล้วโจมตีสามโอเคเขาแต้มหมดปังเรานอน เขาแต้มหมด แต่เรามีแปดแต้ม ได้เวลาจัดการตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเลือดเยอะจริงๆ ต้องตีถึงห้า แล้วก็ต้องป้องกันเจ้ากินเนื้อของเขาที่จะลงมา ปึ๊บแล้วก็ชาร์จไป ปึ๊บปับปับ เรียบร้อยตัวแรกโอเคไปนอน ตัวที่สองลุ้นให้เขาตีหมดนะ มีสี่ ตีมาหมดเถิด ได้โปรด ตีมาหมดไหม โอเคเขาตีสี่ เยี่ยมปังไม่เป็นไรไม่นอน เรามีห้า ปึ๊บปึ๊บ โอเค ไป นอนซะเรียบร้อยเฮ้ยรอบนี้มีหวังจะชนะตัวสุดท้ายเขาครึ่งบกครึ่งน้ำ เขาตีมาสี่ไหม ตีสามเหลือหนึ่ง ปังเรียบร้อยเราไปนอนตัวสุดท้ายนกเราลงสนามมาชนะทางเขาอยู่ โอเคน่าจะไม่มีปัญหาไปใส่ด้วยแต้มเท่าที่มีหกแต้มโอเค ปังเรียบร้อยชนะไปนะครับโอ้โหไม่คาดหวังอ่ะ เออตัวเด็กนี่เก็บแต้มได้ด้วยมา ปึ๊บ ได้คะแนนเพิ่ม ไต่ระดับไปอีกหน่อย ปึ๊บ อยู่อันดับ หกสิบสอง นะ ด้วยคะแนน เก้าร้อย กว่า แปดสิบแปด นะ ปึ๊บ ได้สไปโนเลย อื้อหือ เลยมันนิดเดียว โอเค โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เกลี้ยงแล้วนะครับ ที่เหลือก็ ไม่เก่งแล้วอะลงไปแพ้แน่นอน เปลืองเงินเขียว ฟรีๆแน่ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่อันดับ หกสิบสอง นะครับ ด้วยคะแนน เก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ โอเค น่าจะไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวรอรีมาใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้ลีกก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งวันแล้วนะ ใครที่ยังไต่ระดับยังไม่ได้ก็รีบๆกันเข้ามานะครับ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดในวันพรุ่งนี้แล้วเนาะ โอเค ปึ๊บ เฮ้อ เหนื่อยจริงๆนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอรีนะครับ แล้วก็น่าจะได้อีกสักรอบหรือสองรอบ โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ